อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้มาปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนนะครับ เอามาประมาณ 60 กว่าคันนะฮะ วันนี้มา 2 คนนะครับผม มากับน้อง น้องผมเองนะฮะ น้องผมปักตรงนั้น ผมก็จะปักฝั่งนี้นะครับ ไปตรงนู้นเลยนะครับผม <coughs> ก็หมายเดิมๆนะฮะ ในนาประมาณนี้นะครับผม พอดีวันนี้ไม่มีฝนเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีปลากินหรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักให้เสร็จก่อน แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งตอนปักเสร็จแล้วก็ถัดจากนั้นก็มาตอนกลางคืนนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้ปักเสร็จนะฮะ ประมาณ 15 นาที ผมพัก 15 นาทีนะฮะ แล้วก็มาดูอีกรอบนึงครับ ปรากฏว่าคันแรกโดนเลยนะฮะ คันแรกครับผม บิสมิลลาห์ โอ้ ใหญ่เกินฮะ ไซส์เล็กนะครับผม โอเคครับ จิ๋วนะฮะ มาอีกแล้วครับ ทำไมวันนี้มีแต่ไซส์นี้ฮะ ไซส์เล็กครับ ทำปลาช่อนแดดเดียวนะฮะ โอเคครับ หรือไม่ก็ไปทำปลาส้มนะฮะ เพราะว่าแม่ผมชอบทำปลาส้มนะครับผม ครับ วันนี้น่าจะได้กินปลาไซส์นี้อีกแล้วฮะ ไซส์เล็กๆนะครับผม ก็อร่อยอยู่นะครับ คือบ้านผมเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะ มีแต่ปลาไซส์เล็กๆนะฮะ มาอีกแล้วครับ สายตึงนะฮะ หรือว่าจะเป็นไซส์เมื่อกี้อีกนะฮะ บิสมิลลาห์ อันนี้โอเคหน่อยนะฮะ อันนี้ก็โอเคหน่อยนะ มันไม่ได้เล็กเหมือนเมื่อกี้นะฮะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ โอเคครับ เราจะได้ทำปลาช่อนแดดเดียวนะฮะ โอเคครับผม ตรงนี้ก็มีตัวนะครับ สายตึงครับ มีตัว เราน่าจะมีตัวนะฮะ เมื่อกี้เห็นดึงนะฮะ ทีหนึ่ง บิสมิลลาห์ ไซส์เล็กหรือเปล่า เอ๊ะ แต่อันนี้หนักหน่อยนะ ก็โอเคอยู่นะ ใหญ่กว่าสามตัวแรกนะฮะ โอเคครับผม นี่เป็นรอบของรอบเย็นนะฮะ รอบที่ผมมาปัก แล้วก็รอปักเสร็จแล้วก็รอประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีนะ เสร็จแล้วผมก็มาดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จรอบนี้ก็จะมาประมาณรอบ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาตอนเช้าเลยครับผมไซส์นี้นะเล็กๆ โอเคครับ ครับตรงนี้มีดึงฮะ ดูสิครับ ตัวขนาดไหนนะ เอ้า อยู่หรือเปล่าเมื่อกี้ดึงค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะ ว่าหลุดแล้ว เอ้า หลุดแล้วครับ ไม่ ดึงใช้ได้อยู่นะ หลุดซะแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ มีตัวครับ ดูสิครับไซส์ไหน น่าจะไม่ใหญ่นะ โอเคอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม ไซส์ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้โดนครับ Apa perak kamu? Kalau dah boleh hari. Oh, ดีขึ้นมาหน่อยตัวนี้ Bismillah. ตรงนี้โดนฮะ Bismillah. ไซส์เดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็โดนครับ ไซส์เล็กๆฮะ ตรงเร่งหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 ฮะ เดี๋ยวไม่ทันละหมาดฮะ เดี๋ยวปักเสร็จก็จะกลับไปละหมาดเก็บเสร็จแล้วก็จะกลับไปละหมาดก่อนนะ ค่อยดูตอนประมาณ ดึกๆฮะ ตรงนี้มีหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เหมือนโดนนะ ไม่มีเอ้ยมีครับ โอ้สวย ไซส์เดียวกันเลยนะฮะ เล็กๆครับ รอบค่ำเล็กๆนะเดี๋ยวมาลุ้นกันรอบดึกครับว่าจะมีตัว ใหญ่ๆให้เห็นไหม บิสมิลลาห์ โดนอีกตัวครับ ไซส์เล็กมานะ ตรงนี้ก็โดนครับ เนี่ย พอเวลารีบนี่ มาฮะ Mana belah ni? อันนี้ครับ มาอีกหนึ่งฮะ ดูครับ ไม่ทันได้ปลดเลย มีอีกตัวครับผม สนุกสนาน สนุกนะครับเย็นนี้ แต่ว่าไซส์เล็กๆ นะฮะ ตัวครับ ถ่ายมั่วนะฮะ เพราะว่ารีบครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อีกตัวครับผม ตรงนี้ เก็บไม่เรียนละ เพราะว่าไซส์เล็กครับ ไซส์เล็ก อ๋อ นี่ตายครับ Mano cacing hak ni tu. ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ่ายแบบทุลักทุเลครับ ถ่ายแบบรีบครับ นี่ไป ประมาณนี้ครับ ประมาณ 10 น่าจะ 13 14 ตัวนะครับผม ไซส์เล็กๆ ฮะ ใหญ่หน่อยประมาณสักสองสามตัวนะครับผม อ๋อ แล้วก็รอบดึกเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะมาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเหยื่อหมดนะฮะ เดี๋ยวจะไปลองขุดไส้เดือนดูนะฮะ ถ้ามีก็จะมานะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คงจะต้องมาพรุ่งนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ต้องขออภัยจริงๆ ครับที่ถ่ายแบบทุลักทุเล เพราะว่ารีบมา เพราะว่าตอนนี้ประมาณเกือบๆ 1 ทุ่มแล้วนะครับ จะต้องไปรีบทำภารกิจ ปฏิบัติศาสนกิจ ก็คือการละหมาดนะฮะ ต้องขออภัยจริงครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ตอนดึกหรือไม่ก็ตอนเช้าพรุ่งนี้เลยนะครับผม โดนอีกตัวฮะ ทางกลับบ้านครับ ขากลับครับ มีอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยว ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ โอเคครับผม เหยื่อหมดแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบดึกว่าจะมีเหยื่อหรือเปล่า ถ้ามีเหยื่อก็มานะ แต่ถ้าไม่มีเหยื่อก็ตอนเช้าพรุ่งนี้เลยนะครับ โอเคครับผม นะครับ เอาละครับ มายามเบ็ดตอนดึกนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ตอนเย็นตอนค่ำผมมาเก็บแล้วนะ ก่อนที่จะ กลับบ้านก็ได้ประมาณ 14 ตัวนะครับผม มาดูตอนดึกกันนะฮะว่าจะได้กี่ตัวนะครับ แล้วก็มาใส่เหยื่อแล้วก็ ปล่อย มาดูอีกรอบหนึ่งก็คือรอบเช้านะ เก็บ จับเขียดนะฮะได้1ตัวครับ จะได้เขียดก็จะจับใส่นะฮะ เหยื่อเขียดก็คือเหยื่อเด็ดของปลาช่อนเลยนะโดยเฉพาะ ตอนที่ฝนตกนะเหยื่อเขียดเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ โอเคครับ คันแรกไม่มีนะเมื่อกี้ เดี๋ยวคันที่สองครับ ไม่มีครับเหยื่อหมดด้วยนะครับ คันนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับ งั้นผม ถ่ายเฉพาะ คันที่ได้ตัวนะครับผมที่มีตัวนะฮะถ้าไม่มีตัวก็ผ่านๆเลยนะครับผม คันนี้ได้ยินเสียงนะฮะ ได้ยินเสียงปลาโดดนะครับ น่าจะเป็นคันนี้นะครับ อันนี้หรือว่าอันนี้ ครับอันนี้ครับดูครับ ดึงสวยเลยนะครับ ดูซิว่ามีตัวขนาดไหนฮะ เราจะเป็นไซส์เล็กเหมือนตอนเย็นนะฮะ โอเคอยู่ครับสวยงาม ครับผม ไซส์โอเคอยู่นะครับอันนี้ โอเค เก็บก่อนนะครับ รอบนี้ดีหน่อยนะฮะพอดีพาครีมมานะครับผม ได้ไม่ต้องเจ็บมือนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ คันนี้ก็มีตัวครับ น่าจะตายครับหนึ่งแล้วเมื่อกี้ครับ บิสมิลลาห์ ต้นข้าวเขาเพิ่งปลูกนะฮะ ต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยว หลุดครับ นี่ครับผมตัวที่สอง ของรอบนี้นะ ตรงนี้ครับ ตัวนี้น่าจะลุ้นกันยาวๆครับผม คันนี้ก็โยกอีกแล้วนะฮะ คันโยกอีกแล้วนะครับผม ดูสิครับ มันจะมีตัวขนาดไหนครับ บิสมิลลาห์ น่าจะเป็นไอ้ดุกนะ เมื่อกี้มีหนวดด้วยครับ บิสมิลลาห์ ใหญ่ครับ ดุกใหญ่ครับผม เอาละครับ เดี๋ยวก่อนนะ กล้องก็อยากให้ชัดแล้วก็ปลาก็ไม่อยากให้หลุดนะ บิสมิลลาห์ เอาละครับผม ใหญ่ครับ ดุกหน้าครับ ดุกอุ้ยครับผม เอาหลุดพอดีครับ โอ้ บิสมิลลาห์ ก่อนดีก่อนนะ ดีนะครับ โอ้หลุดพอดีครับผม บิสมิลลาห์ ต้องระวังครับเพราะว่ามันมีเงี้ยง ดูครับหลุดพอดีครับผม หลุดครับ ทันพอดีครับ บิสมิลลาห์ เกือบครับ เกือบแล้ว ขออภัยด้วยครับถ้ากล้อง ไม่ค่อยชัดเมื่อกี้ แต่ว่าหลุดครับเมื่อกี้ ดูครับ ดีนะครับที่ผม ยกขึ้นมาทันนะครับ หลุด พอดีเป๊ะเลยฮะพอหลุดปุ๊บ ผมก็สามารถที่จับมันได้นะก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเพราะมันจะลงน้ำแล้วเมื่อกี้ ดูครับ ดุกหน้าครับ สวยๆครับผม โอเคครับผมน่าจะชัดอยู่นะ โอเคครับ คืนนี้สนุกนะครับ ได้ช่อนมา3ตัวแล้วก็มันดุก1ตัวแล้วก็ปลาดุกใหญ่กว่าปลาช่อนอีกนะฮะ โอเคครับ อ่ะ ได้ลุ้นกันสนุกนะครับคืนนี้ โอเคครับผม อ่ะมาดูคันนี้ครับ ตัวขาวๆครับตายครับผมปลาช่อน มีตัวเปล่าครับ ไม่มีครับผม ดูคันนี้ครับเหมือนดึงครับเมื่อกี้ มันมี ฟองขึ้นมานะครับขาวๆครับ เอาครับจริงๆครับ มีตัวจริงครับผม บิสมิลลาห์ แบบนี้เลยกันเนาะ ถ้าไซส์ใหญ่นี่ คงจะเก็บแบบนี้ไม่ได้นะครับ คันนี้ครับ ดูเหมือนตัวจะใหญ่นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะใหญ่หรือเปล่าเพราะว่า ดูการดึงนะครับผม ตัวอื่นก็ดึง ลงแบบนี้นะฮะแต่ว่า ตะกี้ดึงคือ แบบใหญ่นะฮะ อ้าวทำไมนิ่งฮะ มีตัวหรือเปล่าครับ หนักครับ หนักเลยครับ บิสมิลลาห์ เดี๋ยวก่อนนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ปลาดุกครับ ดุกสายพันธุ์อะไรผมไม่รู้นะ แต่ว่าใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่ปลาดุกอุยแบบเมื่อกี้นะ แต่ว่าใหญ่ครับ แต่ก็เป็นดุกนานะฮะ มันมีอีกชนิดหนึ่งที่มีตัวยาวผมก็ไม่รู้จักนะ ปลาดุกอะไรครับผม โอ้ คืนนี้ถือว่าแน่นอนครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวใส่ในถุงก่อนนะ ดูครับ บิสมิลลาห์ แต่ว่าตัวนี้ต้องระวังเงี้ยงให้ดีนะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะฮะ ดูครับ ยาวเลยครับผม ดุกตรงนี้ ใส่ถุงก่อนนะครับผม บิสมิลลาห์ เรียบร้อย ออกมาครับ ใส่แล้วออกมา บิสมิลลาห์ ผมก็ไม่กล้า เพราะว่าดุกชนิดนี้มันค่อนข้างที่จะเจ็บนะ ดูครับ บิสมิลลาห์ อ่ะ จับครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมันแทงมือนี่เจ็บแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้มีแต่ตัวค่อนข้างที่จะสวยๆนะ หักเงี้ยงก่อนนะ อันตรายครับผม บิสมิลลาห์ โอเคครับ ดุกสองตัวนะฮะ แล้วก็ปลาช่อนหลายตัวเลยนะครับ โอเคครับผม ไปดูกันต่อครับ ตรงนี้ก็มีตัวครับ บิสมิลลาห์ โอ้ย ได้อยู่นะ โอเค เอาละครับ รอบดึกนะฮะ ได้ประมาณเท่านี้นะ ปลาดุกสองตัวนะครับ แล้วก็ปลาช่อนประมาณ 7-8 ตัวนะ ก็ประมาณ 10 ตัวทั้งหมดนะครับ ก็รวมกับที่บ้าน 14 ตัวก็เป็น 24 ตัวนะ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าจะประมาณนั้นหรือเปล่านะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ที่เหลือก็มาดูกันเช้าพรุ่งนี้เลยนะ จะรวมตัวทั้งหมดได้กี่ตัวครับผม โอเคครับผม จะเทปลาตอนไปยามเมื่อกี้นะ ตอนรอบดึกนะครับ ได้ประมาณกี่ตัว ปลาดุก2ตัวนะครับ แล้วก็ปลาช่อนประมาณ7ตัวนะครับผม ครับปลาดุก ไซส์ใหญ่ครับ ครับผม สวยฮะ2ตัวนะ ของตะกี้นะครับ แล้วก็บวกกับตอนเช้า14ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมบิสมิลลาห์ นี่ครับ ทั้งหมดประมาณ14กับ9ตัวก็ประมาณ23ตัวนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะฮะ ก็จะมีตัวหรือเปล่าครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้มายาม เบ็ดนะฮะมาเก็บนะครับผมมาเก็บเบ็ดกลับบ้านนะฮะ ก็ ตอนเย็นกับตอนดึก ได้ประมาณหลายตัวทีเดียวนะฮะแต่ว่าไซส์เล็กๆนะครับผม ถ้าเช้านี้ได้ตัวแบบเมื่อคืนอีกก็ คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับผม มาลุ้นกันเลยนะครับ นี้ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะถ่าย เฉพาะที่มีตัวหรือว่ามีลุ้นนะฮะโอเคครับผม สรุปเช้านี้นะครับผม ปักเบ็ด60คันเศษๆนะ60นิดๆนะฮะ ก็เมื่อคืนได้ประมาณก็หลายตัวอยู่นะฮะรวมกับตอนเย็นฮะ แล้วก็ตอนเช้านี้ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว เราค่อยไปทำกิจกรรมอื่นกันต่อ คือตอนสายๆของวันนี้ว่าจะชวนหลานไป ตก ไปตีปลอมนะครับผม มาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ คือครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่ ดูช่องแล้วก็ติดตามช่องผมนะครับ ก็ผมก็จะทำต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า ทำอย่างอื่นกันต่อนะครับ ถ้ามีฝนก็จะลอง วางตะข่ายดูนะครับ ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ติดตามแล้วก็ดูช่องนะฮะดูคลิปนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ สวัสดีครับผมอัสสลามุอะลัยกุม